สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงนะคะ เรื่องของการเอาอกเอาใจตัวเอง หรือว่าอาจจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ หรือว่าไม่ซีเรียสมากในบางสิ่งบางเรื่องนะคะ ยึดเรื่องของความพอใจของตัวเองเป็นหลักเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งอาจจะดูเอาแต่ใจไปนิดนึงในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ ก็จะเหมาะกับอาชีพบันเทิง หรืออาชีพที่ต้องครีเอทีฟสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ศิลปะศิลปินนะคะ ก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น คิด ไอเดียใหม่ๆได้มากขึ้นนะคะ บางรายให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการพนัน เรื่องของอบายมุข หรือว่าเรื่องของสิ่งล่อตาล่อใจต่างๆนะคะ อาจจะทำให้เสียทรัพย์ หรือว่าเสียเปรียบได้ในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินอาจจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษสำหรับชาวพิจิกนะคะ มีการเดินทางท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางรายได้เดินทางเพราะเรื่องงานทำให้ต้องใช้จ่ายเงินส่วนตัวควักเนื้อไปก่อนนะคะแล้วค่อยมาเบิกทีหลังแบบนั้น หรือแม้กระทั่งการลงทุนธุรกิจนะคะ ที่คิดว่าได้ชัวร์อะไรแบบนี้อาจจะล่าช้าติดขัดทำให้ชาวพิจิกต้องหมุนเงิน ให้ดีในสัปดาห์นี้นะคะ สุขภาพโดยรวมนะคะ ช่วงล่างลงไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกระดูก เรื่องของปวดหลังปวดเอว เรื่องของ ระบบสืบพันธุ์ต่างๆ ทางเดินปัสสาวะ ระบบขับถ่ายพวกนี้นะคะคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ให้ดูให้ดีถ้าพบรักเป็นความรักหรือความใคร่เป็นอารมณ์ชั่ววูบหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากให้รักยั่งยืนก็ลองดูใจกันสักระยะก่อนนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของการดึงดูดนะคะ เรื่องของคนอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีเรื่องหึงหวงน้อยอกน้อยใจใช้อารมณ์ต่อกันได้ง่ายในสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคองนะคะ เรื่องของจิตใจอารมณ์ให้ดีสำหรับชาวพิจิกค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ